สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็จะมีแบบเหรียญโปรยทานลายน่ารักนะคะ เป็นดอกกระดุมทองแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยและก็ทำง่ายมากนะคะ ลายนี้ประหยัดริบบิ้นด้วย ใช้ริบบิ้นเพียงแค่สามเส้นนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพู อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ลายนี้นะคะก็สวยทุกสีเลย อันนี้สีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำลายนี้แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สอง ใช้ทั้งหมดสามเส้น แล้วก็ตัดความยาวของริบบิ้นนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วจากนั้นนะคะ ก็ตัดปลายให้แหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดนะคะ เราจะสอดได้ง่าย จากนั้นเราก็จะเตรียมอีกขนาดหนึ่งนะคะ เป็นสีม่วงตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองเหมือนกันนะคะ จะเป็นริบบิ้นกากเพชรแบบใส ใช้ทั้งหมดนะคะ หกเส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะแยกในส่วนของสีม่วงนี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มทำจากสีชมพูตัวนี้ เราจะพับริบบิ้นเหลื่อมกันนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้ว นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดตรงกลางให้เป็นรอยพับไว้เลย นี่นะคะ จากนั้นให้เราพลิกริบบิ้นขึ้นมานะคะ เราจะขึ้นฐานโดยให้เส้นด้านยาวนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้ ทั้งสามเส้นเลย เราก็จะหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วตามด้วยเส้นที่สอง เอามาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ ให้เราจับแบบนี้ แล้วนำมาสอดในรูที่หนึ่งตรงนี้เลย จับกลางออก แล้วก็ดึงเส้นที่สองขึ้นมานะคะ แล้วก็จัดให้กระชับเลย นี่นะคะ เราก็ตรวจดูริบบิ้นของเรานะคะ ว่าเส้นยาวอยู่ด้านบนแบบนี้ ทั้งสามเส้นหรือเปล่านะคะ พออยู่บนครบทั้งสามเส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นให้เป็นฐานหก ก็จะเริ่มจากเส้นด้านล่างนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นไปด้านบน ส่วนด้านบนนี้นะคะ ก็เฉียงลงมาด้านล่างแบบนี้ ด้านขวามือเราก็เอามาสอดล็อกในรูตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้เราดึงให้กระชับนะคะ กดให้เป็นรอยพับไว้ นี่ก็จะได้เป็นฐานหกแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็จะหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ จับในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สอง เอามาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เราจะทับกันอยู่แบบนี้นะคะ สามเส้น แล้วทีนี้เราก็จะวางเส้นแรกลง นี่นะคะ เราก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน วางเส้นที่สองลง เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน วางเส้นที่สามลง เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน นี่นะคะ เราก็จะทับกันอยู่แบบนี้เหมือนเดิม สามเส้น ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะสอดล็อกริบบิ้นนะคะ ก็จะวางเส้นแรกเหมือนเดิม แล้วตามด้วยเส้นที่สองนะคะ เอามาสอดในรูที่หนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ ข้างเส้นที่เราวางลงเลย จากนั้นนะคะ เส้นที่สามนี้เราก็จะเอามาสอดรูที่หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเบี่ยงออกมาตรงรูที่สองนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จัดให้กระชับเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้นะคะ เราก็จะพาดข้ามสองเส้นนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมา แล้วทีนี้ก็นับไปนะคะ วนจากทางด้านซ้ายมือก็คือ หนึ่ง สอง วางพาดมาแบบนี้ แล้วทีนี้ก็ต่อด้วยเส้นนี้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง วางลง อันนี้ก็นับไป หนึ่ง สอง วางลง อันนี้ก็เหมือนกัน หนึ่ง สอง เสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นแค่สองเส้นนะคะ สุดท้ายเราจะเอาเส้นแรกนะคะ เส้นด้านบนเส้นนี้ เอามาสอดนะคะ ในรูที่หนึ่งตรงนี้เลย ข้างเส้นที่เราวางเส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ดึง ต่อมาเส้นที่สองก็สอดรูที่หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเบี่ยงออกมารูที่สองนะคะ นี่ เราก็จะใส่เหรียญเข้าไปในขั้นตอนนี้ด้วยนะคะ นี่ ดึงให้กระชับนะคะ ถ้าดึงไม่กระชับนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย แล้วก็ดึงด้านนี้นะคะ จะทำให้ริบบิ้นกระชับกว่า นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะสอดข้ามสองเส้นนะคะ หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึง เราจะทำขั้นตอนนี้นะคะ ไปจนครบทั้งหกเส้นเลย เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ดึงอีกทีหนึ่งให้กระชับนะคะ ยิ่งเราดึงได้กระชับนะคะ ตัวชิ้นงานก็จะยิ่งดูสวย นี่นะคะ กระชับแล้ว จากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นอีกขนาดหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ มาสอดต่อเข้าไป ในรูตรงนี้นะคะ จะมีรูให้เราสอดอยู่ วิธีการนะคะ เราก็จะสอดจากฝั่งที่เราตัดตรงนะคะ สอดลงไปแบบนี้เลย สอดจนความรู้สึกเรารู้สึกว่าริบบิ้นชนนะคะ ชนขอบ นี่ แล้วก็จะหันปลายริบบิ้นให้อยู่แนวเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ จนครบหกเส้นเลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สองเส้นคู่กันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำกลีบเกสรด้านในนะคะ วิธีการนะคะ เราจะเริ่มจากคู่ด้านล่างนี้นะคะ โค้งริบบิ้นลง แล้วทีนี้ก็บิดปลายริบบิ้นขึ้น แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ดึงริบบิ้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งดันตรงกลีบตรงนี้นะคะ นี่ลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วเราก็โค้งปลายกลับลงมาด้านล่าง นำมาสอด ในรูด้านหน้านะคะ ของเส้นที่เราทำ ก็คือรูตรงนี้นะคะ เราจะสอดเข้าไปทั้งสองเส้นเลย แล้วริบบิ้นก็จะเบี่ยงออกมาตรงช่องที่สองนะคะ จะข้ามหนึ่งคู่ตรงนี้ นี่นะคะ ออกมาช่องที่สอง หรือสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ง่ายๆเลยแล้วก็ดึง นี่นะคะ จะได้กลีบตรงกลางแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะหมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำคู่ถัดกันมาเลย ทำเหมือนกันนะคะ โค้งปลายริบบิ้นลง แล้วก็บิดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึง ใช้นิ้วโป้งดันตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็โค้งปลายกลับลงมาด้านล่างนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาปลายมาสอดรูตรงนี้ ตรงเส้นที่เราทำนะคะ นี่ ตรงนี้เลย แล้วก็สอดออกมาตามแนวริบบิ้นเลย ดึงให้กระชับนะคะ ถ้าดึงไม่กระชับก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดแต่งทีหลังได้อีกนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง ทำกลีบต่อกันมาเลย นี่นะคะ ทำจนครบทั้งหกเส้นเลยเสร็จแล้วเราก็จะได้ดอกแบบนี้นะคะ จากนั้นกลีบไหนที่ไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นกลีบนี้ เราก็ดึงจัดแต่งอีกทีหนึ่งนะคะ วิธีการนะคะ เราก็จะนับไปนะคะ ตรงเส้นที่สองจากกลีบที่เราจะดึงนะคะ อันนี้คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เรามาดึงเส้นนี้นะคะ เส้นที่สอง นี่ ดึงแบบนี้เส้นนี้ก็ดึงเส้นถัดกันมาแบบนี้เลย นี่นะคะ พอกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านข้างนะคะ ก็คือเราจะพับริบบิ้นไปตามแนวเส้นตรงนี้เลย พับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนให้ได้กลวยแบบนี้ นี่นะคะ ถ้าใครมีพื้นฐานทำดอกบัวได้อยู่แล้วนะคะ ลายนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนี่นะคะ สอดลงไปในกลีบตรงนี้ นี่นะคะ ถ้าสอดยากนะคะ เราสามารถใช้เป็นที่คีบหรือว่าเป็นแหนบนะคะ ที่เรามีช่วยดึงได้นะคะ เพราะว่าเราจะดึงออกมาได้แค่เส้นเดียวนะคะ แบบนี้เราใช้ดีกว่านะคะ เราก็โค้งได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราจะนำที่คีบนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็กางเอามาหนีบเส้นที่เราจะดึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงออกมา นี่ง่ายมากเลยนะคะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับ จะได้กลีบลักษณะนี้เลย จากนั้นก็ทำเหมือนกันนะคะ จะวนจากทางด้านขวามือหรือด้านซ้ายมือได้หมดเลย นี่นะคะ ด้านนี้ก็จะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้มองเห็นรูที่เราจะสอดได้ง่ายนะคะ นี่ม้วนแบบนี้ แล้วก็นำมาสอด ตรงนี้ก็กดลงนะคะ แล้วก็ดึง เราก็ทำเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมเลย จนครบทั้งหกกลีบนะคะ พอเราทำครบแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราจะเก็บในส่วนของริบบิ้นที่เหลือตรงนี้นะคะ วิธีการนะคะ เราก็จะพับกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วนำมาสอดเส้นถัดกันมาเลยนะคะ นี่สอดขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ดึง นี่นะคะ ทำเหมือนกัน พับขึ้นไป แล้วก็สอด นี่นะคะ ทำเหมือนกันเหมือนเดิม จนครบทั้งหกเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็กรีดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ เสร็จแล้วริบบิ้นที่เกินตรงนี้เราก็จะตัดทิ้งไปเลย ตัดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกกระดุมทองแบบนี้ สวยและก็ทำง่ายนะคะ เป็นลายน่ารัก ขนาดกระทัดรัดนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วย นี่นะคะ ถ้าใครชอบลายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย